สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อวันนี้มากินเมนูส้มตำอีกแล้วจ้าส้มตำไก่ห้าดาวจ้าพี่น้อง ไก่ห้าดาวจ้า อีนางมันไปซื้อมาเบิดเลยว่าจะหมดแค่นิดๆหน่อยๆหมดไปต้อง เยอะต้องแยะเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยว่า มาเด้อพี่น้องเด้อ จักซื้อหยังไงไอ้ฟ้าไอ้หยกอะ มาพี่น้องเด้อมากินนำกันจ้า เดี๋ยวจะตีมันออกไปข้างนอกกับแมวอ่ะเพราะว่าล้างหน้าบ้านแล้วไง เดี๋ยวยายแก้วให้ไปดูสิมันเงี้ยวเงาเงี้ยวเงาดูมันจ้องมันดูมันดูค่อยไอ้นางนี่มันก็ยังนั่นอยู่เลยเนี่ยดู ดู นี่ ไอ้ปัง ไอ้โชค โชค เออโชคอันนี้แม่มันนอนอยู่เนี่ยแม่มันแม่มันน้อยนึง นี่ลูกมันหล่อไหมนะ ลูกมันยังไม่ทำหมันนะเนี่ยตัวเนี้ยหล่อไหมหล่อไหมพี่น้อง หล่อไหมหล่อไหมเนี่ยดูสิไอตัวนู้นตัวน้องมัน มึงไปนอนเปียกแล้วเมื่อเช้าล้างหน้าบ้านอยู่ ไปนอนเปียกเลยนะมึงอะนะ เออ ไปนอนเปียกแล้วไอ้ห่านี่ เออไป ส้มตำคือเก่าพี่น้องไงเดี๋ยวยายแก้วจะให้ไปดูหลังบ้านดิ หลังบ้านก็จะเป็นภูเขาเลากาเป็นภูเขาอันโนนอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนี่ย เห็นบ่น่ะก็เป็นบ้านข่อยก็ยังซี่แหละ เป็นแบบชาวบ้านเนาะให้เบิ้งหลังเขาบรรยากาศหลังนี่พี่น้องบรรยากาศหลังบ้านข่อยเห็นบ่เจ้าเห็นบ่เนี่ย บรรยากาศหลังบ้านข่อยข่อยก็จะซูมมาให้เบิ้ง อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นพืชมัน เนี่ยซูมให้เบิ้งมันก็จะเป็นเขาเขาจังซี่แหละพี่น้องเห็นบ่ และบรรยากาศหลังบ้านมันเข้าหน้าหนาวมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง ลมเย็นออกมาแล้วว้อยว้อยล่ะเสียงลมว้อยว้อยยืนใจคอยเลยฮอดผู้บ่าว ส่งลำโค้งไหลโค้งแล้วใจยงเงายาว <laughs> นี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยว่า ไปไปเบิ่งส้มตำกันเฮา อีนี่ก็ กินของ ของนั่น เบิ่งหน้าทักทายนะแม่ ทักทายเขานะแม่บ่ได้เข้ากล้องมาโดนแล้วเนี่ย ใหญ่บ่พี่น้อง หมู่เจ้าเห็นน่ะตอนนั้นได้ตอนนั้นเห็นสองสามขวบตอนนี้ใหญ่ยังเป็นสาวยังหมู่เจ้าถ่ายดูเนี่ย
สองสามขวบอะไร
ตอนนั้นเสียได้สิบขวบสิบสองขวบตอนนี้สิบสามสิบสี่แล้วเนี่ยดูปีใหม่ก็สิบสี่แล้วเนี่ยพี่น้อง สิบสี่ขวบแล้วเนี่ย มาเด้อพี่น้องเออเนี่ย กินนำกันจ้ะเนี่ย แสงอากาศแสงอากาศมันขึ้นมา ก็จะถ่ายเอาถ่ายถ่ายนี่ด้วยมันจะได้เบิ่งสี่นาทีเอากินเข้าไปคุยด้วย ไอเดียทักทายหน่อยนั่นนั่นคล่องชั่วแล้วน่ะ พี่น้องให้กำลังใจในเด้อนางกินไอ้ นางกินไอ้นั่นนางกินไข่ทอดจ้ะเป็นกำลังใจให้นางในเด้อนางชอบหลาย นางดีใจ ว่านางได้มีคนมาดู ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณเขายัง ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูหนูกินไข่ทอดไข่เจียวจ้า ขอบคุณยัง
ขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณด้วย ไอเนี่ยล่ะ นี่ก็ยังไม่ทันได้นั่นเลยหมาบสิหมาบแล้ว
อ่ะยังไม่ได้กินเลย
เออ พี่น้อง
ชิมไม่เฉย
เอาลองซิมสิเอา เดี๋ยวจะยกกล้องออกไปข้างนอกที่มันจะยกได้ไหมเนี่ย ยกกล้องออกไปทางค่อยว่าจะยกกล้องออกไปข้างนอกพี่น้อง มันจะยกได้ไหม มันถ่ายมันไอ้นั่นไง มันถ่ายแล้วมันเห็นไม่เห็นไอ้ อืม มันไม่เห็นแบบที่ว่ามันเป็นไอ้ ไอ้นั่นไง มันจะให้กินให้แม่เห็นกันทั้งแม่ทั้งลูกด้วยแหละ กินแนวยาวอะพี่น้อง กินแนวยาวมันต้องต้องเห็นทั้งแม่ทั้งลูกไงแนวกินนะแนวตั้ง
แต่เมื่อวานอร่อยกว่า
ใช่ไหม เมื่อวานรสชาติ
วันนี้มันวันนี้มันเปรี้ยวเมื่อวานมันรสชาติเข้มข้นดี
โอ้เมื่อวานแม่ไม่ชอบหรอกถ้ามันไม่เปรี้ยวแม่ชอบเปรี้ยวเปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยว
อืม เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนเด้อจ้า
บาย